เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง wineasy ch นะครับนะก็วันนี้เราอยู่ใน BloxFruits กันอีกแล้วนะครับนะก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ ห้าร้อย sub นะครับผมก็จะมาแจก ไอ ดี นะครับก็คือ ไอ ดี นี้นะครับนะวันนี้จะมารีวิวนะครับของนะครับก็คือมี God Human นะอย่างแรกเลยของเด่นเนาะ นี่แล้วก็มี skill ทุก skill นะครับก็ถ้ามี God Human หมัดอื่นก็ต้องมีนะครับมีทุกหมัดเลย แล้วก็มีมีดาบยามะนะครับมาดูจากของปืนก็มีประมาณนี้เนาะแล้วก็ดาบโคตรเยอะเนี่ยมีพวกมีมีทูชิตะด้วยนะครับ มียามะแล้วก็มีสไปกี้ไทเดนนะ ซึ่งมาร์ทก็ไม่แน่ใจว่าครบหรือเปล่าเอาโอ้ครบ มาร์ทครบด้วยทุกคน โคตรดี อ่า แล้วก็มีผลแมกมาครับแมกมาตื่นมาให้เรานะครับ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากนะครับนะ แล้วก็คือของแต่ง อ่ะ อย่างเช่นของที่ใส่ชุดนะ นี่ มีนี่ครับ ของผ้าคลุมกาตาคุรีแล้วก็มีไอ้นี่ ของหูของแอดมินนะ เออ ก็ของเยอะนะครับนะฮาคิก็มีแต่ว่ายังไม่ไปยังไม่มีเผ่า วี สี่ นะครับนะต้องไปหาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เผ่า วี สี่ พูดผิด วี สาม วี สาม ต้องไปหาเองนะครับนะแล้วก็ในในกล่องนะครับว่ามีผลอะไรบ้างก็มีผลบาเรียผลยางผลไอผลไวผลไดมอนด์ผลลักนะเออแล้วก็เวลตันนะครับมี fragment หนึ่งพันมีมีตังสี่ล้านสี่นะ ส่วนของก็มีประมาณนี้นะครับนะในแบบพวก material อะไรพวกนี้ก็มีประมาณนี้เนาะโคตรเยอะ เอ่อส่วน stat ก็มีประมาณนี้นะครับเป็นสายอะไรก็ไม่รู้เนาะแล้วก็ค่าหัวห้าแสนเองถือว่าดีมากเลยนะครับมาก็รหัสนี้ซื้อมาจากร้าน ร้าน Dainamix Shop บริการจำหน่ายไก่ตันราคาถูกรวมทั้งยังมีบริการสุ่มไก่ตันสุดคุ้มราคาเริ่มต้นที่ ห้า บาท ใครสนใจไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ไอดีนี้นะครับนะก็คอมเมนต์นะครับ ใส่ชื่อเฟซนะครับ แล้วก็ตามด้วยว่าเหตุผลที่อยากได้นะครับนะ ก็ถ้าถึง สิบ เม้นต์เมื่อไหร่ผมจะมาดูว่าเม้นต์ไหนดีที่สุดแล้วก็เดี๋ยวผมจะแจกนะครับนะ โอเคก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ